สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แพรมีเป็น TOYOTA CAMRY นะคะ สองจุดสี่ คิว ปี สองพันสี่ นะคะ มานำเสนอนี่เลยตัวนี้นะคะ ได้เป็นตัวท็อปเครื่อง สองพันสี่ รถบ้านเดิมๆนะคะ ไม่เคยติดแก๊ส ปี สองพันสี่ สีบรอนซ์ทอง ราคานะคะ แพรเปิดขายอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบๆตัวรถกันนะคะ ว่ามีออปชั่นสเปคเป็นยังไงบ้างนะคะ คันนี้เนี่ยไม่เคยติดแก๊สนะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ คิว นะคะ เดี๋ยวไปเริ่มดูรายละเอียดกันเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ที่เราเห็นเลยเนี่ยก็จะมีเป็นสปอตไลท์คู่หน้านะคะ แล้วก็จะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ ทั้งหน้าทั้งหลัง ส่วนกระจังหน้านะคะ จะติดกับฝากระโปรงเลยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูต่อเลยนะคะ ตัวนี้ที่เปิดไปฝากระโปรงอย่างที่บอกนะคะ กระจังหน้ามันจะติดไปกับชุดฝากระโปรงเลย เริ่มกันที่ด้านบน ตัวนี้เนี่ยรถเดิมๆเลยนะคะ ดูพวกโลโก้สัญลักษณ์นะ นี่นะ ตะเข็บทุกอย่างเดิมเลยเลยนะคะ ดูเบ้าโช้ค นี่นะ เครื่องเดินเรียบนะคะ ดูคาน ตามซอกนะคะ ดูตามซอก ไม่มีกระแทก ไม่มีชนเลยนะคะ ตัวเครื่องไม่เคยติดแก๊สนะคะ เครื่องเดินเรียบขับดีมาก ช่วงล่างดีนะคะ นี่นะคะสำหรับห้องเครื่อง เรามาต่อกันที่ภายในนะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ แต่งลายไม้ ภายในเนี่ยจะเป็นสีทูโทนนะคะ สีเบจกับสีเข้มกว่านะคะ ก็จะเป็นประมาณสีเทานะ แอร์แบ็กสี่ใบนะคะ เป็นคอนโซลพวงมาลัยนะคะ แล้วก็จะอยู่ที่เบาะนะคะ ทั้งสองข้างเลย นี่ เดี๋ยวเราไปดูค่อยไปดูฝั่งคนขับนะ ตัวแอร์ดิจิตอลนะคะ ตัวนี้ได้รถบ้าน คือคือจะแต่งมาแบบรถสมัยก่อนนะ โฉมปีนั้นเครื่องเสียงวิทยุก็จะใส่จอมาประมาณนี้ เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ มีม่านหลังไฟฟ้า อันนี้ก็จะเป็นวิสัยทัศน์ภายในนะคะ จากเบาะหลัง กว้างใหญ่มากนะคะ ฝ้าเพดานเนี่ย อย่างที่บอกไม่มีตำหนิเลย สภาพดีนะคะ ภายในหรูหรา นั่งสบาย รถผู้นำนะคะ ตัวนี้ มาต่อกันที่ฝั่งคนขับนะคะ นี่เลย ที่เราเห็นก็จะมีเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ภายในเนี่ยลายไม้ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ เป็นกระจกสี่บานเป็นออโต้หมดเลยนะคะ แล้วก็พับปรับไฟฟ้า สำหรับมือเปิดด้านในเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะคะ หน้าปัดสวยงามนะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่แสนแปดนะคะ รถเดิมๆไม่เคยติดแก๊สเลย ได้รถบ้าน สำหรับเครื่องเสียงนะคะ ก็จะแต่งมานะคะ แอร์ดิจิตอล แล้วก็จะมีเป็นม่านหลังไฟฟ้าตัวนี้นะ ภายในเป็นลายไม้นะคะ เกียร์ ตัวเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนัง แอร์แบ็กสี่ใบนะคะ ตัวนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นที่พวงมาลัย แล้วก็จะเป็นคอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งสองฝั่งเลยจะเป็นที่ตรงเบาะนะคะ เดี๋ยวเราดูที่ตรงด้านหลังบ้าง สำหรับด้านหลังนะคะ นี่ จะมีเป็นที่พักแขนให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นที่รองแก้วได้นะคะ ตัวนี้ปึ๊บพับได้ มีแอร์ด้านหลัง ตัวม่านไฟฟ้านะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ม่านไฟฟ้า เรามาต่อกันที่ด้านท้ายนะคะ อันนี้นะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ คิว นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อป มีระบบ วี เอส ซี ด้วยนะคะ กันลื่น นี่นะคะ สำหรับด้านในก็จะกว้างนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ใหญ่เลยนะคะ กว้าง ตามซอกนะคะ ดูพวกตะเข็บนะ เนี่ยนะคะ รถเดิมๆนะคะ ไม่มี ไม่มีชน แล้วก็ตัวนี้เนี่ย พวกเครื่องมือแม่แรงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแม่แรง ครบเลย ยางอะไหล่ เนี่ย ยางอะไหล่ มีตัวล็อกไว้เรียบร้อยนะคะ ไม่เคลื่อนไหว ทุกอย่างพร้อมใช้เลยนะคะ มีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ทั้งหน้าทั้งหลัง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว TOYOTA CAMRY สองจุดสี่ คิว คันนี้นะคะ อย่างที่แพรบอกไปคันนี้เนี่ยได้รถบ้านนะคะ สภาพดีไม่เคยติดแก๊ส เป็นตัวท็อปนะคะ ปี สองพันสี่ ราคานะคะ แพรเปิดขายอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามแพร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง แปด สี่ สี่ วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ